สวัสดีค่ะ พบกับกินเทียวพาเพลินจ้า วันนี้อยู่ที่ ตลาดน้ำดอนหวาย อ่า อยู่ร้าน อยู่ร้านอะไรนะ โคตรอะไรนะ อยู่ร้านโคตรหมูริมน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ นครปฐม เจ้าเก่าตลาดน้ำดอนหวาย อยู่ร้านโคตรหมูริมน้ำ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ อีวี่ อีวี่ค่ะ มันไม่มีไอติมค่ะ มีแต่ขนมหวานในนั้นนะคะในรูปอะค่ะ นี่นะเฮ้ยอย่าแกล้งลูก
กินไม่เรื่องแกงขายเนี่ย
ไม่กินไม่กินเขาจะกินไอติม
ติมไม่มี
เดี๋ยวหนูซื้อมาหนูไม่กินไม่มีใครกินนะลูก ไม่ไหวแม่ไม่ไหวจริงๆ อันนี้เห็นแวบเดียวปึ๊บพอ <laughs> ซ่อน
โอ้ยอย่า
อันนี้เราให้เห็นแค่นี้นะคะ นี่ของของพี่ค่ะ น้ำอะไรน้ำลำไยนี่ค่ะเขย่ากันนะ นี่ค่ะ
มาเลย
อ่า น้องมาส่งของ
รอเช็ดชู่แป๊บหนึ่ง
ครับผม เดี๋ยวพี่เอานี่ออกให้ อ่าวางเลยค่ะ อันนี้ต้มแซ่บหมูเด้ง
พยายาม
อันนี้ยำรวมมิตร อ่า แจกอาวุธ นี่นะคะทุกคน อันนี้คือต้มแซ่บหมูเด้งนะคะ เป็น signature ของร้าน โคตรหมูริมน้ำนะคะ อันนี้ก็เป็นยำรวมมิตร โดยส่วนตัวไม่ชอบวุ้นเส้นนะคะ ก็ไม่ใส่วุ้นเส้น โอเคนะคะ โอ้โห นี่ อันนี้ทำทำ music เหรอคะ <laughs> สวัสดีค่ะยังคะ สวยๆค่ะ ค่ะ
ถ่ายรูป
อันนี้คือ เนี่ยค่ะ บรรยากาศ อู้ เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวแม่จะลุกไปถ่าย อันนี้กับข้าวเหลืออะไรคะ
มีสองอย่าง
เหลืออีกสองอย่างใช่ไหม โอเค มีเปด้วย <laughs> อีกอย่างค่ะ มาแล้วสามอย่าง นี่นะคะ ทุกคนวางนี้
อร่อยไหมลำไยอ่ะ
สามอย่าง
เป็ด
เป็ดเหรอ
เป็ดหรือไก่งวงวะ
อาชิมต้มแซ่บหน่อยค่ะ แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยว เอาค่ะ ชิมอะไรก่อนคะ นั่นแหละวางนะค่ะ ชิมอะไรก่อนวันนี้ อ่า เป็นไงคะ
อร่อย
รสชาติ
อร่อย
อ่ะลองหมูลองหมูเด้งดูสิสักคำอ่ะ
อิวกินคำเดียวพอเลยอ่ะรู้เรื่อง
มันเผ็ดนะ
เผ็ดเหรอลูกเมื่อกี้หนูชิมเผ็ดเหรอ
เผ็ด
เป็นไงบ้างนุ่มหมูเด้งหมูเด้ง
หมูไม่เผ็ดอ่ะ หมูไม่เผ็ดอย่าไปซดน้ำ
อ่ะต่อไปเป็นมะม่วงหิมพานต์ค่ะ เป็นตัวแทนในการชิมนะคะวันนี้
อืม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 
อร่อย
อ่าอันนี้ค่ะอันนี้หนึ่ง อะไรอ่าเป็นตัวแทนในการชิม
เปิดเปิดเปิดข้างหลังอ่ะ
โอเค
ไม่เปรี้ยว
อ่าอินเสิร์ตค่ะทุกคน นี่
เผ็ด
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ
เปิด เปิด
เผ็ดเทศ
เปิดให้ใจ
เผ็ดไหมหมูอ่ะ ฮะ เอาเมนูเก็บไปแล้วเหรอ
เสียบแล้วดิ
หมูอ่ะหมูไม่เผ็ดแต่น้ำอ่ะ
มีอะไรนะเขาเรียกฟูกนั่งนี่ค่ะ โดยส่วนตัวไม่ชอบนั่งไอ้ลูกโป่งเนี่ยนั่งยากมาก นั่งฟูกดีกว่า ไหนหนู
นอนเลย
หนึ่งสอง แล้วให้เห็นวิวทางนู้นด้วยหนึ่งสอง โอเค
ตกลงว่าจะให้หนูโดนฉลามกัดไหม
ทุกคนให้ดูวิวค่ะนี่นะคะ
บอกแล้ว
อุ้ย บ๊ายบายหน่อยครับ <laughs>
อร่อย รสชาติแม่แม่ชอบ
โคตรหมูริมน้ำ นครปฐมนะคะทุกคน ลุย ทำอะไรคะโอ้โหชิงช้า แป๊บหนึ่งนะ ไหนแฟง โอ้โห นั่งสวยๆค่ะเล่นสวยๆ ไหนเล่นดูดิชิงช้า เอ้าฟิว
เอาขึ้นเลย
อ่ะแม่ถ่ายรูปให้ไหนคะโอ้โห <laughs> ซิ่งไหนคะ อันนี้จะไปเที่ยวไหนคะ
นี่นี่นี่
โอ้โห เอานั่งสองคนพ่อลูกเดี๋ยวถ่ายให้ ถ่ายรูปให้ อันนี้ถ่ายวิดีโอแฟงดิแฟง <laughs> พ่อ <laughs> เดี๋ยวจะพังใช่ไหม
บอกอย่าโวยวาย
อ่ะ มาอีกเมนูหนึ่งแล้วทุกคนมามา ตำไทยอิวมา มาลูกมา มาเร็วมากินโชว์หน่อยสิ กินโชว์หน่อยสิคะ
เอาลองทานไหมขอ
เอามาลองเท้าเนี่ยตะตุ่ม อ่า โอเค เอามากินโชว์ดิเอาจะกินส้มตำเหรอคะอ่ะ เอาเลยค่ะ นี่เอาเอาหนูหนูอย่างนี้สิคะไม่ใช่ค่ะ ตักส้มตำไปที่จานหนูค่ะลูกโอเค ใช่ค่ะโอเคอ่ะ ลองชิมดูซิ ไม่ต้องตักเยอะค่ะตักทีละคำค่ะ อ่า ดูสิโอ้โห แซ่บบ่
แบบ
แซ่บโอ้โหดู กินส้มตำกันค่ะ อ่ะคุณพ่อ กินกันไปเลยค่ะ อันนี้ของแม่ อันนี้น้ำน้ำอะไรเก๊กฮวย <laughs> เก๊กฮวย มาเด้อกินเก๊กฮวยกับยำ เก๊กฮวย
อืม กุ้ง
ไหนกุ้งเลย อินเสิร์ตอินเสิร์ตโอ้ยมองไม่เห็นเลยเอามาใกล้ๆกล้องค่ะ
โอ้กุ้ง
ไม่ต้องตักน้ำมาอ่าอันนี้เขาเรียกสามีบอกว่ากุ้งแห้งกุ้งกุ้งโคตรกุ้งเอ้า เอา
ดูกุ้งหนูก่อน
เอากุ้งกุ้งอ่ะ โอ้เอากุ้งแห้งใช้อย่างเดียวเลยเอาอืมโอ้โห แซ่บบอ
แซ่บ
ค่ะไปแล้วค่ะทุกคน
อันนี้กับอันนี้ อันนี้เผ็ดอันนี้ไม่เผ็ด
โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายสสวัสดีค่ะ
ย
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบายจ้า